ปูสดนะเอานั่งรถไปสามวันก็ไม่เน่า เพราะว่ามันสด
มันยังไม่ตาย มามาน้องเป็นนิด
โอ้ยดูสีเนื้อไหน วิ่ใส่ปิ๊งเลยนะ ตอนนี้เปลี่ยนเจ้าปูแล้วนะครับ อืม
กับกุ้งรวมกัน
นี่ไปแล้วจกกียกร้านนะครับ แยกน้ำยำ
Wake Up Skin สเปรย์ล็อกเมคอัพ แต่งหน้าเสร็จเจ๊ใช้สเปรย์ตัวนี้ ล็อกหน้าทั้งวันไม่มันไม่เยิ้ม เด้งตลอดวัน ดุน สดชื่นเข้าตาได้ไม่เป็นอันตราย สามารถสั่งซื้อได้ ไลน์ ไอ จี Facebook สั่งเลยค่ะ แล้วจะสวยเป๊ะเหมือนเจ๊กี้
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านยำครกจกกีนะ นี่นะ วันนี้มาอยู่บนสะพานใหม่นะ ลูกค้าเข้ากันแบบรัวๆตำไม่หยุดยำไม่หยุดเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปทักทายน้องบีทในร้านกันนะครับ น้องบีทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่วันนี้มาอยู่กับบรรยากาศสวยๆชายทะเลนะครับ
ระวังแล้วละ
พาใครไปเข้าห้องน้ำ ใครวะ ใคร เออ แม่งเลือกไม่ถูก เอาอันเนี้ยพี่
<laughs> ลูกค้าบอกเลือกไม่ถูกนะ
ปลาร้าไหมคะ
เอาปลาร้า
ปลาร้าสองปลาร้า โอ้เปรี้ยวนำดูก่อนนะนะคะ
เมนูในกระป๋องเลยครับ
ยำจกกระเป็ดค่ะ
อุ้ยอันนี้อร่อยดี
มาเที่ยว
นี่นี่ มาเจอยำยกร้านเลยนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูยำยกร้าน ตองนวลสวัสดีครับ วายสวยตลอดนะคนนี้นะ ก็จะมีไข่ปู ไข่ปลาลิเซียโอ้ยไม่ใสมากนะวันนี้นะ ตามด้วยปลาหมึก ชิ้นโตๆเลยนะครับ หอยแครงสดๆ
ค่ะ
ไข่หมึก
ย้ายมาแล้วย้ายมาตะกี้นี่แม่
แม่หมวยสวัสดีครับ
ตรงโน้นนึกว่าผีจะกินหนู
<laughs>
ยังว่าอยู่หมูกรอบตายหาแล้วจกกีไม่มา
กันไกลไปไหนวะ
ไปจองที่ก่อน
กันไกลกันไกล
มาแค่นี้จะซื้อแล้วจะกลับเลย
อ๋อ แล้วเมื่อกี้ไม่โทรสั่งไว้ก่อน
ก็คิดว่าอยู่ตรงนู้นคนไม่เยอะไง
อ๋อ
ถ้าอยากจะมาให้เขาดีใจ
แน่แน่ไม่กำลังใจนะ
คนเยอะใช่ไหม
อย่ายืนนานแม่เดี๋ยวจะรอนาน
ใช่ดีไง
<laughs> คนเยอะคนเยอะ
มาตรงนี้หมดแน่
ลาดไปเลยไหมแม่
ปากกาครับ
แยกน้ำไหม
ปากกา
ปูดีมาก ปูไม่ยังไม่ตายอ่ะ
เออเออดีดีดี
ง่ายๆเลย เพราะหนูเปลี่ยนร้านซื้อไง
เราปลาหมึก หมูกินเปล่า
อืม
วันนี้หนูใช้ปูเป็นเลย
ปูสดนะอ๋อนั่งรถไปสามวันก็ไม่เน่า เพราะว่ามันสด
มันยังไม่ตาย ตอนเรามาน้องเป็นนิด
โอ้ยดูสีเนื้อไหน วิใส่ปิ้งเลยนะ ตอนนี้เปลี่ยนเจ้าปูแล้วนะครับ อืม
กับกุ้งรวมกัน
นี่ไปแล้วจกกียกร้านนะครับ แยกน้ำยำนะ
เฮ้ยเล็บมือนาง
ทะเลรวมกินนี่หนึ่ง หมูยอ
ชิมช่วยหน่อย เปรี้ยวนำนะหนู ไม่หวาน หวานน้อยหวานน้อยเชิงหวานน้อย
แล้วก็
โอเคไหม โอเคเปรี้ยวนำเนาะ
เรียกยกร้านแล้วยกรถ
ยกร้านครับ
ทะเลรวมกินนี่หมูยอ
แซลมอนไม่มีอ่ะ
ตัวเองอยู่ซอยไหน
อยู่
ซอยสิบเอ็ด
แล้วก็หมูยอเล็บมะนางสองกลับบ้าน
ซอยเก้า
คนบ้านเดียวกันตัวนี่
โอเค <laughs> จ้าเผ็ดกลางเนาะ
ยกร้านเนี่ยมันได้
ได้ทั้งร้านค่ะตัวเอง
ขาไก่กินนี่หนึ่งกลับบ้าน
ได้เขียนว่าไม่เอาหมูยอเลยครับ
ค่ะ ไม่เอาอะไร
มันโดนเองไม่ได้ยุง สะเทือนนี่
<laughs>
คั่วไม่ดี
คุ้มนะมอไซค์นะ
อ่าหมดแล้วนะ
นี่ติดหมดแล้ว
มี ปูกุ้งพิเศษเผ็ดน้อยสอง
อ๋อ
น้อยหนึ่ง
เออเผ็ดน้อยหนึ่งเผ็ดอ่า
วันนี้ปูไม่ผิดหวังแน่นอน
สอง ทะเลรวมกินนี่หนึ่ง
เปลี่ยนร้านเอาแล้ว
นี่มั่นใจแล้วมั่นใจปู
ปูแบบยังไม่ตาย
ยกร้าน
ไม่ตายเลยมันไม่ตายเลย
หมูยอตีนไก่สอง
หนูจับมามันยังดีบมือหนูอยู่เลยเมื่อกี้
พิเศษหนึ่งน้ำยำสอง
นี่ ดีนะดีบมือนะ
ก็เป็นทะเลรวม
ไม่หนีบกีก็โอเคแล้ว
<laughs> พี่หนุ่มไม่ได้พูดนะ นี่นี่แบบปลาร้านะครับเป็นเมนูอะไรเอ่ยน้องบีท
ไม่ใช่
หนีบเลยก็บอก
เวลาหนูดูอยู่บ้านหนูกลัวมือเขาจะโดนมีดเลยค่ะ
มือใคร
เนี่ย
มือน้องบีทเหรอ
เออ ก็หยิบมะนาวขับขับหนูก็ลุ้นนะเออมีดจะบาดมือ
อันนี้ รวมกินนี่หมูยอ
ไว้ใกล้กันเจ
กินนี่
ไว้ใกล้มาดาว
โอ้มันจะกินอะไรมันจะซื้ออะไร
ปากเลย
ขายอะไรพูด
นี่ยกร้านอีกแล้วนะ
ไข่แมงดาไม่มีนะแม่ช่วงนี้ไข่แมงดาไม่ดีขาดตลาดค่ะ
หนูอีกแล้ว
ไม่ได้ไข่ปูไข่ปลาไข่ปลาหมึกค่ะ
ตอนนี้ระบบไฟกำลังมีปัญหานะตองนวลกำลังทำอยู่นะครับแป๊บหนึ่งนะ นี่ยกร้านอีกแล้ว
ทำไมหลอดใหญ่มันดับ
ยำอะไรดีครับเมนูในนี้เลยครับ
มันติดติดดับดับเหรอ
ต้องนวล เหลือท่วมเลย
วันนี้มาดูยกร้านกันรัวๆเลยนะครับ
ดูเมนูด้วยนะ ค่ะ
หมดเร็วแน่เลย
อยากหมดมากแม่ ไม่หมดหลายวันแล้ว <laughs>
นี่ปูโอ้โหเนื้อใสกิ๊กเลยนะ สดกว่านี้ก็ต้องไปงมในทะเลแล้วนะครับ ปูนะ
ใส่กิ๊กเลย เลิศวันนี้เลิศ
นี่ปูใสๆเลยนี่
ใครกินไม่มีผิดหวัง
กลับบ้านที่ทำสามสี่ของสินะ
นี่ นี่ไปแล้ว
ชิมลูก เพิ่มหวานใช่ไหม มา เปรี้ยวพอยัง
เมนูในกระป๋องได้เลยนะครับ กระป๋องหน้าร้านนะครับ อืม น่ากินมาก
อืม
ถ่ายรูปหน่อยตรงนู้น
ของน้อง ต่อไปยกร้านมีอีกไหมกล่อง โค้ดไปซื้อ คนไหน
อันนี้เขาเรียกยำอะไร
ยำยกร้านครับ
ยกร้านค่ะ ไม่ปลาร้าคุณนุชคุณนุชคนไหนคะของตัวเอง
เดี๋ยวเราไปดูแป๊บนึงหน้าตาหน้าตามันน่ากินเนี่ย ยำยกร้าน
มีทั้งหมดของในร้านใส่ให้หมดเลยครับ
ทั้งเลยคะ
มันคุ้มด้วยค่ะ
คุ้มด้วยแม่ค้าไม่ค่อยอยากขายแล้ว
ไม่ค่อยอยากขาย
เอาอันนี้เด้อชุดหนึ่ง
<laughs>
จดให้หนูหน่อย
จดให้หน่อยครับ เดี๋ยวมันจะได้นี่ ไม่น่าจะมี
อะไรจะเรียกอะไร เรียกอะไร
โอเค
เขียนให้ลูกค้าหน่อยยกร้าน
ยังไม่ได้ดีนะลองดู
คนมุงเต็มร้านเลยนะ
ดูเมนูด้วยนะอย่าลืมนะว่าม่อนกับแมงดาเราไม่มีนะ
ดูเมนูได้เลย
จ้า
โอเคค่ะ
นี่นางกลับมาที่ของนางนะ
ดูเมนูในกระปุกได้เลยนะคะ
ในกระป๋องเลยครับ ใบยาวๆครับ
รอโอนนะ ยกร้าน
ยกร้านเต็มไปหมดเลยวันนี้
อันนี้คนละบินเหรอ
<laughs> ใช่
ทำไมมันหนีบรวมกัน
ของแม่หมวยเปล่า
ใช่ ของแม่หมูอันนี้ยกร้านไม่เอาหมูยอ น้องน้ำ เอาน้ำยำเอากล่องใส่น้ำยำทิ้งไว้เดี๋ยวรอของมา
ของนวล ช้อนหลังสุด นี่นี่เป็นน้ำยำยกร้านนะครับ
รอแป๊บนึง อันนี้ก็ ยกร้านเหมือนกัน ปลาร้าเผ็ดมากแมวหมูยอ
คลิปนี้นะดวลแต่เมนูยกร้านทั้งนั้นเลยนะ <laughs> เอายี่สิบยกร้านกลับบ้านเลย <laughs>
แม่เหมาไหม
แม่หมวยเอาไหมเล็กประมาณอยู่อีกสิบห้าชุด ยกร้านสิบห้าชุดแกกลับบ้านเลย คนเดียวก็สิบชุดแล้วแม่หมวยบอก
ร้านวาวามันปิดกี่โมง
สองทุ่ม เนี่ยแหละถ้าแม่หมวยมาเป็นอย่างเงี้ยแหละ
เอาไว้ตรงนั้นแหละ ไว้เทราดทีเดียว
นี่อันนี้ก็น้ำยำยกร้านนะน้องบีนะ
ได้ค่ะ โดนไปกี่ยกก็ไม่รู้นะ
คลิปนี้ไม่ต้องดูอย่างอื่นเลยนะดูยกร้านไปอย่างเดียวเลยนะครับ
มาชิมหน่อย
อยู่เยอะไหมครับ
ยำไหมครับ
พอสมควรค่ะ
นี่วันนี้อยากให้ดูปูนะเปลี่ยนมาเจ้าใหม่แล้วนะวันนี้นะ สดมาก หนุ่มซูมให้ดู
อยู่เยอะไหมครับ
ก็พอประมาณครับ
พอประมาณเอง
อีกประมาณกี่นาทีครับ
ครึ่งชั่วโมงน่าจะได้
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
เมนูในกระป๋องได้เลยครับ
เขียนชื่อเบอร์โทรเลยนะครับ
ง่ายค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ มีอะไรที่ไม่มีไหม
นี่คลิปนี้ดวลกันที่จกจกกียกร้านเลยนะครับ ลูกค้าบอก
วันนี้แม่หมวยมากี่คนอ่ะ
เอาจุกจุก สองคน
สองคนเหรอ
นี่เดี๋ยวเราปิดท้ายที่ยกร้านชุดนี้เลยนะครับ ชอบปูพี่หนุ่มชอบปูอันนี้ดูเนื้อดูเนื้อ อืมใสมาก
ช่วงเวลาจบ
ช่วงเวลาจกแล้วนะไม่ได้เห็นบรรยากาศจกมานานแล้วนะ
หอยแครงจะหมดแล้วนะคะ
เติมหอยแครงหน่อย
ช่วงเวลาจบค่ะ
ช่วงเวลาจกแล้วนะครับ นี่
ไม่จกไม่ตัก
ไม่จกไม่ตัก <laughs> นี่ไปรัวๆเลยวันนี้
นี่ที่มาคำว่า
จกกีนะครับ
จกไปจกมามองตังในกระเป๋าไว้
ตังไม่เหลือ <laughs> เพราะจกจกจะได้เยอะกว่าจะตักนะ
ได้เยอะกว่าแน่นอน
นี่ไปแล้ว
ปลาอันนี้ไม่ปลาร้า ของคุณนุช อันนี้ของพี่เขา
ไม่เอาหมูยอ
ไม่เอาหมูยอนะ
โอ้บรรยากาศด้านหลังสวยมากนะ อยากให้ทุกคนมากินยำน้องบีทนะแล้วมาชมบรรยากาศชายทะเลนะสวยงามมากนะครับ
จบแล้วนะคะ
จกแล้วนะครับ
มีเล้งรวบค่ะ จบแบบนี้
<laughs> ถ้าจกนะ ตกกลางคืนมานับเงินปวดหัวอีก <laughs> ไม่น่าจกเลย
สแกนด้านนี้เลย
เพราะว่าจกแกจะแบบตวงไม่ได้นะ
ไม่ตวงไม่นับ
ไม่ตวงไม่นับนะจกอย่างเดียว นี่
แม่หมูยอเนาะ
ไม่เอาหมูยอ
หรือมัน
มัน เน็ตมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
อืม
แม่งวันนี้ห้าหนึ่งศูนย์นะแม่นะ แม่หมวย งวดนี้ห้าหนึ่งศูนย์นะ
นี่ ปูม้า
ดองหอยใส่ไปละหอยนางรมเนาะ ใช่ไหม
ปูม้ามันยังไม่มีอ๋อมีละ ปูม้าอยู่ด้านนี้นะเดี๋ยวจะบอกว่าลืมใส่นะ
หอยนางรม
โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
ของพี่เขา
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะเดี๋ยววันนี้น้องบีทขอบคุณมากครับ
ค่ะ ของแม่หมวยกินนี่ เรียกบินให้